สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันพฤหัสที่ 7 กรกฎาคม 2022 นะครับวันนี้ ภาวนาด้วยกันพบกันใน บทอ่านจากคำบรรยายเพลงสดุดีที่ 118 โดยนักบุญอัมโบรสพระสังฆราช ในหัวข้อบอกท่านเป็นวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านะครับท่านก็บอกว่าพระบิดาและเราจะมาหาเขาและพำนักอยู่กับเขาขอให้ประตูของท่านเปิดออกเพื่อต้อนรับพระองค์ จงเปิดวิญญาณของท่านแก่พระองค์ให้จิตใจท่านถวายการต้อนรับพระองค์และท่านจะได้พบ ความซื่ออย่างอุดมสมบูรณ์ขุมทรัพย์แห่งสันติและความเปรมปรีในพันสถานจงเปิดประตูดวงใจของท่านออกรับแสงอาทิตย์นิรันดร์ซึ่งฉายลงมาเหนือมนุษย์ทุกคนแสงแท้นี้ฉายสู่ทุกคนแต่ถ้าใครปิดหน้าต่างเสียเขาก็ไม่ได้รับแสงนิรันดรนี้ถ้าท่านปิดประตูจิตใจท่านก็ปล่อยให้พระคริสต์เจ้าอยู่ข้างนอก แม้ว่าพระองค์เสด็จเข้าไปได้พระองค์ก็ไม่ประสงค์ที่จะเข้าไปโดยพลการหรือบังคับให้ต้อนรับพระองค์โดยขัดน้ำใจเรา พระองค์ทรงบังคับทรงบังเกิดจากพรหมจารีพระองค์เสด็จออกจากครรภ์ดังแสงสว่างของโลก เพื่อฉายแสงเหนือมนุษย์ทุกคนแสงนี้จะได้รับการต้อนรับจากผู้ที่รอคอยแสงรุ่งโรจน์นิรันดร ซึ่งราตรีกาลมิอาจทำลายได้ดวงอาทิตย์ซึ่งเราเห็นอยู่ทุกวันก็ยังมีความมืดแห่งราตรีกาลติดตามมา แต่ดวงอาทิตย์แห่งความศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีวันอับแสงเพราะว่าปรีชาญาณจะปล่อยให้ความชั่วมาแทนที่ไม่ได้ เป็นบุญของผู้ที่พระคริสต์เจ้ามาประทับ หน้าประตูของเขา ทรงเคาะเรียก เมื่อประตูของเรา ซึ่งเป็นความเชื่อของเรานั้นมั่นคงพอแล้วบ้านหลังนั้นก็จะปลอดภัยพระคริสต์เจ้าเสด็จเข้าทางประตูนี้ศาสนจักรกล่าวในเพลงโซโลมอนว่าพี่ชายของดิฉันกำลังเคาะประตู จงฟังเสียงเคาะของเขาที่เข้ามาน้องสาวจ๋าเปิดประตูให้ฉันสิคู่มั่นของฉันแม่นกพิราบของฉัน แม่คนงามหมดจดของฉันเพราะศีรษะของฉันถูกน้ำค้างชื้นและเส้นผมของฉันก็ชุ่มด้วยละอองน้ำฟ้าแห่งราตรีกาลพระวจนะ ของพระเจ้าจะมาเคาะประตูของท่านเมื่อไหร่ เมื่อพระเศียรของพระองค์ชื้นด้วยน้ำค้างแห่งราตรีกาลพระองค์เสด็จมาเปี่ยมด้วยความรัก มาเยี่ยมผู้ที่พระองค์ มาเยี่ยมผู้ที่มีความทุกข์และถูกผจญเพื่อช่วยเขาพ้นจากความลำบากที่ทับถมเขาอยู่พระเศียรของพระองค์ชุ่มด้วยละอองน้ำค้าง เมื่อผู้ที่พระกายของพระองค์อยู่ในความทุกข์ เป็นเวลาที่ท่านต้องคอยเฝ้าอยู่ เมื่อเจ้าบ่าวมาถึงจะไม่ต้องถูกละให้อยู่ข้างนอกและต้องจากไปถ้าท่าน ง่วงเหงา ถ้าใจของท่านไม่ตื่นเฝ้าอยู่พระองค์ก็จะไม่เคาะแต่จะเสด็จผ่านไปและถ้าใจท่านตื่นเฝ้าอยู่พระองค์จะทรงเคาะและ ขอให้ท่านเปิดประตูรับพระองค์วิญญาณของเรา มีประตูประตูเอ๋ยจงเปิดออกบานประตูโบราณเอ๋ยจงขยายให้กว้างจงยกขึ้นเถิด เพื่อกษัตริย์ผู้ทรงสิริรุ่งโรจน์จะได้เสด็จเข้าไป ถ้าท่านเปิดประตูความเชื่อของท่านกษัตริย์ผู้ทรงสิริรุ่งโรจน์จะเสด็จเข้ามาในบ้านของท่าน ด้วยขบวนแห่เฉลิมชัยเป็นเกียรติแด่พระทรมานของพระองค์ความศักดิ์สิทธิ์มีประตูด้วยเหมือนกัน ในพระคัมภีร์เราอ่านพระวาจาที่พระเยซูเจ้าของเราได้ตรัสทางประกาศกว่าจงเปิดประตูความศักดิ์สิทธิ์ให้เราเถิด วิญญาณเรามีประตูพระคริสต์เจ้าเสด็จมาเคาะประตูนี้ จงเปิดรับพระองค์เถิด พระองค์ทรงปรารถนาเสด็จเข้ามาพบเจ้าสาวของพระองค์ที่กำลังตื่นเฝ้าอยู่ ครับพี่น้องอันนี้ก็คุ้นเคยนะครับอันนี้เป็นเพลงสดุดีที่118นะนักบุญอัมโบรสพระสังฆราชก็นำมาแล้วก็มาย้ำเตือนมาเสนอแนะให้กับ บรรดาคริสตชนได้เข้าใจถึงความสำคัญของการที่ต้องเปิดหัวใจเปิดจิตใจนะประตูก็คือจิตใจของเราเนี่ยต้อนรับการเสด็จมาของพระเป็นเจ้าของพระเยซูเจ้าอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะ ใน เราได้ยินบ่อยๆใช่ไหมเราคือวิหาร ท่านเป็นพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า คือเราทุกคนเนี่ย ได้รับการสร้างมาและสร้างให้มาเป็นที่ประทับของพระองค์เพราะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ต้องให้พระองค์เข้ามาประทับอยู่ให้ พระองค์มาประทับอยู่หมายความว่าให้ความรักให้จิตตลมให้คำสอนให้คำสั่ง ให้ชีวิตของพระองค์นั้นเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตของเราอันนี้คือสิ่งที่เราคริสตชนต้องกระทำนะด้วยการอ่านพระวาจาด้วยการนำพระวาจาไปปฏิบัติในชีวิตในแต่ละวันนะด้วย การดำเนินตามจิตอารมณ์ของพระเยซูในพระวาจารักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องหรือของเราที่เป็นคาทอลิกต้องเจริญชีวิตด้วยศีลศักดิ์สิทธิ์เป็นศีลอภัยบาปศีล มหาสนิทและศีลต่างๆนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะได้รับพระองค์เข้ามาในจิตใจของเราพระเป็นเจ้าพระเยซูเจ้าจะเคาะประตูก็คือจะมาดูเราว่าเราพร้อมที่จะให้พระองค์เสด็จเข้ามานะอย่าลืมนะพระเป็นเจ้าสร้างเรามาเนี่ยพระองค์ให้อิสรภาพให้เสรีภาพกับเราในการเจริญชีวิตพระองค์ไม่ได้สร้างมาแล้วบังคับให้เราต้องทำอย่างนี้อย่างนั้นอะไรไม่ใช่แต่พระองค์ชี้แนะและพระองค์ก็บอกว่าการที่ เราจะมีส่วนร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เนี่ยนี่คือหนทางที่จะได้รับความสุขนิรันดรคือจะไปสวรรค์นะอันนี้คือหนทางที่จะต้องกระทำอย่างนี้ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับนะครับดังนั้นเองมนุษย์จึงเป็นสิ่งสร้างที่สูงส่งเป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าสร้างมาและให้เสรีภาพให้มนุษย์มีส่วนร่วมด้วยการตัดสินใจของตนเองนะจึงมีคุณค่าจึงยิ่งใหญ่มนุษย์จึงเป็นสิ่งสร้างอันประเสริฐมีมโนธรรมมีชีวิต มี จิตใจที่จะตัดสินอะไรดีอะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราได้ใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันนั้นอย่างดีด้วยการเจริญชีวิตดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยตามจิตอารมณ์ของพระองค์เสมอคือรักพระเป็นเจ้ารักเพื่อนพี่น้องนี่สิ่งสำคัญ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด